เอาล่ะสวัสดีครับ <coughs> สวัสดีท่านผู้ชมก่อนเลยนะครับผมว่า วันนี้นะครับจะมาไม่ได้มันมา cast เกม cast เกมอะไรสักอย่างนะครับวันนี้จะมาบอกว่าอยากให้ทุกคน อยากให้ทุกคนเลือกนะว่าจะให้ผมนะครับ cast เกมอะไรบ้างนะครับผมนะครับ จะให้ผม cast เกมอะไรบ้างนะครับผมเลือกไม่ถูกครับเกมมันยงมันเยอะมากมายคงไหมครับโอ้โหเกมสุดทองเศรษฐีโอ้โหเยอะจนเลือกไม่ถูกนะครับก็อยากให้ คนเลือกเหมือนกันนะครับว่าให้จะให้ทำอะไรบ้างจะให้ ให้เลือกเกมอะไรบ้างนะครับ ก็แล้วแต่เลยครับแต่ว่าถ้าจะเป็นเกมโหลดเนี่ยแต่ถ้าจะเป็นเกมไหนนี่ยิ่งดีนะครับแต่ถ้าจะเป็นเกมโหลดนี่ต้อง ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับผมว่า ว่าแต่แต่ถ้าเป็น Minecraft เนี่ยจิ๊บจิ๊บหนึ่งหนึ่งศูนย์สองหนึ่งห้าสองจิ๊บจิ๊บเป็นเซิร์ฟก็จิ๊บจิ๊บนะครับ แต่ว่าเป็นเกมเป็นเกมแบบพวก พี บี อย่างเงี้ยพวก พี บี พวก เอ็ม ที เอ เงี้ยไม่ไหวแล้วเพราะว่าเพราะว่าเกมตัวตัวเกมรับไม่ได้นะครับ มันรับไม่ได้นะครับผม อย่าว่า ถ้าเป็น Minecraft เนี่ยผมจัดให้เยอะๆเลยครับ จัดประมาณ ก็หนึ่งตอน หนึ่งตอนก็ประมาณหกนาทีเจ็ดนาทีแต่ว่าจะอัดประมาณหนึ่งตอนนี้ก็ประมาณ สามสี่ part นะครับผมว่าแล้วก็กว่าจะเป็นตอนสองก็ก็ประมาณเยอะนะครับผมว่า ถ้า Minecraft เนี่ยเราจะ เราจะไปหาม้ากันนั่นก็ อืมไม่ใช่เลยไม่ได้ไปหาม้าสิเราจะไปสร้างบ้านไปขุดเหมืองขุดเหมืองอะไรกันนะก็อยากให้ทุกคนเลือกเกมอะไรก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นเกมโหลด ถ้าจะเกมซื้อแบบพวก Steam ขี้เกียจซื้อครับผมตังค์ไม่มี <laughs> จน ก็อยากให้ทุกคนเลือกนะครับว่าจะเอาเกมอะไรนะครับแต่นี้ไม่ค่อย cast เกมเลยนะเพราะโรงเรียนจะเปิดเทอมแล้วนะฮะหลายๆคนคงเบื่อแล้วว่าเอ้ยเปิดเทอมทำไมวะโอ้โหอะไรวะเปิดเทอมงี้งู้นอย่างงี้นะครับก็กลับไปอ่ะก็เปิดเทอมวันแรกก็จะต้องกลับเร็วใช่ไหมอ่าแล้วกลับเร็วเสร็จอ่ะผมผมจะต้องไปโรงเรียนอ่ะผมกลับเร็วเสร็จผมก็จะมา cast เลยนะเกมที่ทุกคนเลือกนะฮะแต่ว่าเกมที่ผม ต้องรอแต่เกมที่บอกว่า อะไรอ่ะเกมที่มันหายากเกินอ่ะเกมผมจะต้องไปหานะครับแต่ถ้าเป็น Minecraft เนี่ยกลับมาได้เลยครับ ชัวร์ชัวร์ เอาเอาประมาณหนึ่งจุดสองเลยก็ได้นะครับอ่างั้นขอจบเพียงวันนี้แล้วกันนะครับ กับ Unicorn Unicorn GamerTV นะครับผม อ่างั้นขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ